ต้นน้ำน่านนะคะถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบน้ำของเมืองไทยค่ะเพราะว่ามีปริมาณน้ำสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ไหลลงสู่เจ้าพระยาแต่วันนี้นะคะน่านประสบปัญหาหลายอย่างรุมเร้าทั้งปัญหาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะที่กำลังรอการแก้ไขอย่างจริงจังค่ะ
พามาเที่ยว
อ๋อพามาเที่ยว
พามาเที่ยวแล้วเห็นสภาพป่าอย่างที่เราต้องการได้นี่มันต้องรากอย่างนี้ มันต้องรากอย่างนี้ถึงจะยึดผืน ผิวดิน ยึด น้ำเอาไว้ได้
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาป่าน่านถูกทำลายไปจำนวนมากเพื่อนำพื้นที่ไปปลูกพืชเกษตรกรรมโดยเฉพาะข้าวโพดและปัจจุบันป่าถูกทำลายมากขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า แสนไร่ต่อปีส่งผลให้ป่าน่านเข้าสู่ภาวะวิกฤตเต็มรูปแบบ คุณปั้นบัณฑูร ล่ำซำประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยตกหลุมรักและหลงไหลไปกับมนต์เสน่ห์และธรรมชาติเมืองน่านจังหวัดเล็กๆของภาคเหนือจนถึงขั้นย้ายสำมะโนครัวมาเป็นพลเมืองของจังหวัดน่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และใช้เวลา สอง ปีลงพื้นที่รับฟังปัญหาชาวบ้านเจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยปลูกพืชเชิงเดี่ยวซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การใช้ชีวิตของคนเมืองน่านในปัจจุบันเปลี่ยนไป
ผมก็คุยไปทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะ เห็นไหม
และมีเสียงตอบรับที่ที่ชัดเจน
ให้เห็นภาพ ก็ก็เลยเข้าใจอ่ะแต่ว่า อย่างว่าเรื่องมันเยอะ
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจังหวัดน่านเดียวทุกคนก็ ตื่นเช้ามา ทุกกระทรวงทบวงกรมมาปวดกระบาลไว้
คุณปั้นย้ำว่าการที่จะให้ชาวบ้านหรือชาวเขาเลิกบุกรุกป่าต้องหาอาชีพที่มั่นคงอย่างอื่นให้พวกเขาก่อนที่สามารถทำให้พวกเขามีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ทุกวันปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะชาวบ้านไม่มีทางเลือกหลังจากที่รัฐบาลประกาศพื้นที่ป่าน่านให้เป็นป่าสงวนเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ทุกพื้นที่ก็กลายเป็นป่าสงวนพวกเขาซึ่งทำกินในพื้นที่เดิมมานานก็กลายเป็นผู้ที่บุกรุกป่าทำผิดกฎหมายไปโดยปริยายซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ภาครัฐเอกชนและทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
แต่ว่าทุกคนเห็นเสี้ยวหนึ่งของปัญหา ไม่ได้มันต้องมันต้องครบทุกวงจร คือคนมันต้องทำมาหากินได้ โดยไม่ต้องตัดป่า นอกจากไม่ตัดป่าแล้วเนี่ย ตัดไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่อยจะยืนมาคืนมา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ที่ส่วนตัว มันเป็นที่มันเป็นที่ของประเทศไทย
คุณปั้นสัมผัสชาวบ้านเขาเข้าใจและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เขาเข้าใจแต่เขาเขาเขาเปลี่ยนไม่ได้ไง
อ๋อ
เขามันไม่มีใครช่วยเขาเปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนไปไหน เขาก็ไม่มีใครก็ มารับประกันได้ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเขาจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิม อันที่สองในช่วงเปลี่ยนเนี่ย มันต้องใช้เงินทุน เงินทุนใครให้ รัฐบาลก็ มีสิ่งเร่งรัดต่างๆมากมาย แค่ยางแค่ข้าวนี่ ก็จะตายอยู่แล้ว
ก็ยัง <laughs> ยังจะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือมันก็เห็นใจอ่ะคือทุกอย่างมันประดังกันมาหมด
ซี อี โอ ธนาคารกสิกรไทยดีใจที่การฟื้นฟูและรักษาป่าต้นน้ำของไทย ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติ นำร่องในสองจังหวัดได้แก่เชียงใหม่และน่าน คุณปั้นเชื่อว่าหากเราช่วยกัน โดยไม่ต้องมีการบังคับ ร่วมมือกันทำอย่างต่อเนื่อง ป่าจะทยอยกันกลับมาเป็นของเรา เราต้องร่วมมือกันใช้พื้นที่ป่าที่นับวันจะเหลือน้อยลงทุกที ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ป่าก็ได้ ชาวบ้านก็ต้องได้
ไอ้สิ่งที่ ดูแล้วไม่สร้างสรรค์ก็คือว่า พอพูดเรื่องปัญหา ป่าปุ๊บก็จะบอกว่าเอามาช่วยกันปลูกป่าบอกเอ๊ะ ไม่เข้าใจโจทย์ มันไม่ใช่ว่าปลูกป่ามันไม่มีที่จะให้ปลูกป่า
อืม อืม
ปลูกก็ปลูกไปปลูกข้างถนนมันแก้ปัญหาอะไรมันต้องปลูกในที่อย่างนี้
อืม
ที่เป็นป่าต้นน้ำจริงๆอย่างที่สวรรค์สร้างมาให้มันเป็น
ซึ่งณขณะนี้แสดงว่ามีคนไม่เข้าใจปัญหาอีกเยอะใช่ไหมคะ
ก็มันเข้าใจแบบตื้นๆอ่ะจะเอาแบบง่ายๆเขาว่าเอาสุดสัปดาห์นี้นัดกันไปปลูกป่ามันก็ไม่ผิดหรอกแต่มันไม่ถูก
โดยจากการสำรวจพบว่าป่าน่านได้ถูกทำลายมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของป่าสงวนในจังหวัดน่านในปัจจุบัน คุณปั้นบอกว่านี่สะท้อนถึงความล้มเหลวในการจัดการของรัฐบาลด้วย ภารกิจทวงคืนผืนป่าที่สูญเสียไปและการฟื้นฟูป่าให้กลับสู่สภาพเดิม เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้น่าน ต้นน้ำสำคัญของประเทศ ให้อุดมสมบูรณ์เพื่อลูกหลานของไทยไม่ง่ายเลยค่ะ ถือเป็นงานหินด้วยซ้ำ เพราะต้องให้ชาวบ้านยอมคืนพื้นที่ทำกิน และเปลี่ยนอาชีพเดิมไปสู่อาชีพใหม่ที่ยั่งยืน ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ คุณปั้นตั้งเป้าไหมคะว่าตลอดชีวิตเนี่ยอยากเห็นอะไรก่อน หมายถึงว่า
ก็ถ้าพูดถึงเป็นตัวเลขเนี่ยสมมติว่า
ในการพลิกฟื้น ที่จับต้องได้เป็นรูปธรรม
ร้อยนี่เราเสียไปยี่สิบห้า ผมคิดว่าประเทศไทยควรจะตั้งเป้าว่า ในพื้นที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของที่เป็นป่าสงวนของจังหวัดน่านเนี่ย ต้องย้อนกลับมาเป็นป่าแบบเต็มที่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าสละสักสิบโอเค
สิบห้า
ให้ สละสักสิบเปอร์เซ็นต์ให้ยังพออยู่กันไปได้แต่ต้องปลูกอะไรที่มีความหมาย
ปัจจุบันชีวิตส่วนใหญ่ของคุณปั้นอยู่ที่จังหวัดน่าน ทำงานที่แบงก์กสิกรไม่ถึงอาทิตย์ในแต่ละเดือน แม้จะทุ่มเทกับภารกิจนี้อย่างหนัก แต่ยอมรับว่าการทวงคืนผืนป่าน่านให้ได้กลับมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันเหลืออยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้เลย หากไม่ได้รับความร่วมมือจากรัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งภาคเอกชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการหาแหล่งทุนมาสนับสนุนชาวบ้าน
คนที่มีอำนาจในบ้านเมือง ก็คือหนึ่งรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยมันก็มีอำนาจเป็นคนละแบบแม้กระทั่งเอกชนก็ถือมีอำนาจมีอำนาจในการตลาด มีอำนาจในความรู้ ของโลกของการค้าเนี่ยซึ่งรัฐบาลไม่มี ก็ต้องร่วมมือกันในทิศทางที่สอดคล้องกัน ตอนนี้อย่างว่าประเทศไทย ปัญหามันเยอะมาก ตื่นเช้ามาไม่รู้จะจับอะไรก่อน
คุณปั้นบอกว่าขณะนี้กำลังทำแผนงานเพื่อเชิญชวนให้เอกชนรายอื่นๆ เข้าร่วมทวงคืนผืนป่าน่านด้วยกัน หลังจากที่ได้จับมือคุณสุภชัยเจียรวนนท์ ซี อี โอ True Corporation ลูกชายเจ้าสัวธนินเจียรวนนท์ประธานเครือ ซี พี ให้มาร่วมด้วย เพราะงานนี้หินมากต้องใช้ทั้งเงินทุนเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญด้านการเกษตร เพื่อสร้างอาชีพใหม่ที่ยั่งยืนให้กับชาวบ้าน ป่าต้นน้ำน่านนะคะถูกบุกรุกทำลายจนน่าตกใจค่ะ ว่าสักวันหนึ่งมันจะสูญหายไปจากเมืองไทย ถ้าไม่ได้รับการดูแลปกป้องจากรัฐบาล และการร่วมมือกันขับเคลื่อนอย่างจริงจังจากภาคเอกชนนะคะ เช่น ปฏิบัติการพลิกฟื้นป่าน่านของคุณปั้นบัณฑูร ล่ำซำ ซี อี โอ ธนาคารกสิกรไทย เรขาพงษ์อักษร Money Channel รายงานจากน้ำตกสปัน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านค่ะ